เล็งน็อกยกแรก โจนาธาน มั่นใจ ฟิลิปเป้ กางตำรารับไม่ทันป้องแชมป์โลก ONE มวยไทย โจนาธานแฮกเกอร์ตี้ มั่นใจว่า ฟิลิปเป้โลโบ ผู้ท้าชิงบัลลังก์มวยไทยรายแรกของตนจะถึงกับไปไม่เป็นหากต้องเจอการแผนเปิดเกมเร็วตั้งแต่ยกแรก โดยตั้งเป้าเผด็จศึกอริตัวฉกาจอย่างไวไม่ให้ตั้งตัวโจนาธานแฮกเกอร์ตี้ แชมป์โลก ONE มวยไทยและคิกบ็อกซิ่งรุ่นแบนตัมเวท หนึ่งสามห้า หนึ่งสี่ห้า ปอ วัย ยี่สิบหก ปีจากเกาะอังกฤษเตรียมขึ้นสังเวียนเพื่อทำหน้าที่ป้องกันบัลลังก์ครั้งแรกพบกับผู้ท้าชิงอันดับ สาม ของรุ่น ฟิลิปเป้โลโบ นักสู้วัย สามสิบ ปีจากบราซิลที่ได้รับโอกาสให้ขึ้นชิงแชมป์โลกเป็นครั้งที่สองในศึก ONE Fight Night สิบเก้า ณ สนามมวยเวทีลุมพินี รามอินทรา ถ่ายทอดสดในช่วงไพรม์ไทม์อเมริกา ซึ่งตรงกับช่วงเช้าเวลา ศูนย์แปด ศูนย์นาฬิกาของวันเสาร์ที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นี้ สำหรับ โจนาธาน และ ฟิลิปเป้ ก่อนหน้านี้ทั้งคู่ต่างเคยมีประเด็นร้อนต่อกันมาก่อนในศึก ONE Fight Night สิบหก ที่ โจนาธาน สามารถเอาชนะน็อก ฟาบริซิโอ อันดราเด คว้าเข็มขัดแชมป์โลก ONE คิกบ็อกซิ่งรุ่นแบนตัมเวทมาพาดบ่าได้เป็นเส้นที่สอง ซึ่งหลังจบการแข่งขันเป็นทางฝั่ง โจนาธานที่เดินเข้าไปหาจอมบูจากบราซิลก่อนจะโต้เถียงกันอย่างดุเดือดจนทีมงานโค้ชของทั้งสองฝั่งต้องรีบเข้ามาแยกออกไป เรื่องมันเริ่มหลังจากที่ฟิลิปเป้เอาชนะเสมาเพชรมาได้ เขาก็เป็นฝ่ายเรียกหาผมไม่หยุดทั้งบนเวทีและห้องสัมภาษณ์ ผมคิดว่าตอนนั้นอะดรีนาลีนของเขาคงหลั่งออกมาเยอะมากแน่ๆ เพราะหลังจากวันนั้นผมก็ไม่เห็นเขาท้าทายผมอีกเลยไม่ว่าผมจะยั่วเขาขนาดไหนบนโซเชียลมีเดียก็ตาม เมื่อผมเห็นเขาอยู่ที่มุมของฟาบริซิโอผมเลยตัดสินใจเดินเข้าไปบอกเขาต่อหน้าว่าจริงๆแล้วเขาไม่อยากชกกับผมหรอก และมันก็ไม่ใช่เรื่องที่แชมป์อย่างผมจะต้องเป็นฝ่ายเรียกหาผู้ท้าชิงแบบนี้มันควรจะเป็นในทางกลับกันมากกว่า อย่างไรก็ตามหากมองเฉพาะเรื่องฝีมือบนสังเวียน โจนาธานก็ให้การยอมรับในความเก่งกาจของฟิลิปเปที่สามารถหักด่านของแข็งประจำรุ่นอย่าง เสมาเพชรแฟร์เทคจนสามารถยึดเก้าอี้แรงกิงเบอร์สามของรุ่นได้ในปัจจุบันและกลายมาเป็นผู้ท้าชิงที่เรียกได้เต็มปากว่าเหมาะสมสำหรับตนทุกประการ ฟิลิปเป้คู่ควรต่อชัยชนะน็อกเหนือเสมาเพชรแล้ว เขาเป็นนักสู้ชั้นยอดและในฐานะนักสู้ด้วยกัน ผมนับถือเขานะผมมองว่าเราเป็นคู่ชกที่เหมาะสมกันมาก เพราะสะ โดยไฟต์นี้ โจนาธาน แสดงความมั่นใจว่าเมื่อ ฟิลิปเป้ต้องขึ้นสังเวียนมาเจอกับนักมวยที่เครื่องติดเร็วอย่างตนคงจะเป็นเรื่องยากในการกางตำรามารับมือได้ทันเวลาและยังมองไปถึงการปิดเกมเร็วตั้งแต่ยกแรกเพื่อรักษาบัลลังก์มวยไทยสุดหวงของตนอย่างยิ่งใหญ่ด้วย ฟิลิปเป้เป็นนักมวยที่มีสไตล์การชกแบบมวยไทยขนานแท้ซึ่งการชกในสไตล์แบบนี้ถ้าหากเขาโดนไล่บี้เขาจะไปไม่เป็นแน่ๆไฟต์นี้ผมจะเดินไล่กดดันใส่เขาจนกว่าเสียงระฆังหมดยกจะดังผมจะเปิดเกมแบบจัดเต็มตั้งแต่ยกแรกแน่นอนถึงผมจะเตรียมตัวสำหรับการแข่งขันห้ายกมาตลอดแต่ถ้ามีโอกาสให้ปิดเกมได้ตั้งแต่ยกที่หนึ่งหรือสองทำไมผมจะไม่ทำล่ะและหวังว่าผมจะเจอช่องเผด็จศึกเขาได้อย่างรวดเร็วแฟนกีฬาสามารถจองบัตรเข้าชมศึก ONE Fight Night สิบเก้าในสนามผ่านทาง ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ ดอท คอม และติดตามรับชมการถ่ายทอดสดผ่านทาง watch dot onefc dot com บางประเทศ Facebook YouTube วัน บางประเทศเริ่มคู่แรกเวลา แปดนาฬิกาและทางช่อง เจ็ด เอช ดี กด สาม สิบห้า ภาษาไทย รับสัญญาณสดเวลา สิบนาฬิกาและติดตามข่าวสารความคืบหน้าของ ONE ได้ทางเว็บไซต์ วัน ดอท คอม และ Instagram โอ เอ็น อี เอช ที เอช